ไหว้รัวๆเลยค่ะสำหรับหมอริทนะคะเพราะว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องชวนขนลุกค่ะ
เออ
ค่ะ
จ้ะ
ระหว่างที่หมอริทเนี่ยเขากำลังทุบตึกค่ะ
อืม
อืม
เพื่อสร้างคลินิกสาขาใหม่ที่สยามค่ะ
อา
แต่ปรากฏว่าเนี่ยค่ะที่ที่ที่สยามเนี่ยคือเขาใจกลางเลยนะ
ปังเนาะ
โอ้โฮ
คือกว่าจะมาเป็นแบบนี้มันผ่านเรื่องราวที่แบบว่าโอ้โหหลอนเหมือนกัน
ยิ่งใหญ่
ยังไงอะ
อืม
คือแบบนี้ค่ะช่วงที่กำลังจะแบบว่าต่อเติมจะทุบตึกเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อืม
คือมันเกิดปัญหาเยอะมากจริงๆหมอริทเล่าให้เราฟังนะคะคือว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะโดนทักมาก่อนที่จะเข้ามาปรับสถานที่แห่งนี้แล้วค่ะบอกว่า
ทำเลทองแล้วนะ
เฮ้ยหมอริทเอาจริงๆไปไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือยัง
เอ
อืม
คือหมอริทก็บอกว่าเออเอาก็เอาจริงก็ลืมนะคะด้วยความที่งานยุ่งไง
อ อ้าว ค่ะ
ก็คิดว่าเออไม่มีอะไรมันใจกลางเมืองอะนะเออปรากฏว่าคุณผู้ชมคะคือกว่าจะเสร็จอะนานมากติดนู่นติดนี่ตลอดนะคะท้ายที่สุดแล้วก็มีคนแนะนำทักมาเอาหมอริทมีวิธีแก้
อืม อาๆ ๆ อืม อืม
ลองไปไหว้ศาลหลวงปู่พระชัยมงคลที่ตั้งอยู่ติดกับจุฬา
อ๋อ ใกล้ ๆนี่เลย
นะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าบริเวณแถวนั้นเขารู้กันดีว่าต้องมาไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
อ๋ อค่ะ
ซึ่งหมอริทบอกว่าส่วนตัวก็ไม่ใช่สายมูสายมูเต็มตัวนะคะแต่ก็ไม่ได้คิดลบหลู่อะสิ่งไหนทำสบายใจก็ลองไปไหว้ดูนะคะปรากฏไปไหว้ปุ๊บโอ้โหทุกอย่างคลี่คลาย
จ้ะ อืม ค่ะ
ที่สำคัญน้องๆพนักงานที่คลินิกเนี่ยเขาต้องทำยอดใช่ไหมคะ
อ้าว
บางเดือนเดือนนี้โอ้ยไม่ถึงยอดหมอริทจะว่าละเอาไปไหว้พนมมือขอเลยปรากฏได้ตามยอดเลย
เออ อืม โอ๊ย สาธุ
อุ้ยมันขนลุกอะลองฟังหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ไหว้ศาลที่นี่ใช่ครับ ซึ่ง อิทธิฤทธิ์ <laughs> แรง ส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ประจำแต่อย่างน้องๆที่ประจำอยู่สาขาตรงนี้เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องๆก็จะ อืมเข้าใจได้ว่าแบบที่เนี่ยน่าจะ มี something นะอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนไม่ลบหลู่อ่าแต่ถามว่างมงายไหมก็ไม่ได้งมงายไม่ได้ถึงกับขั้นต้องไปแบบไปเอ่ออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราก็ต้องแบบ ทำให้มันถูกกิจจลักษณะอ่ะเราแก้ด้านวิทยาศาสตร์ให้มันเสร็จเสร็จปุ๊บเราก็จะทำวิธีทางสิ่งที่ จับต้องไม่ได้ทีเนี้ยอ่ะ
สิ่งที่มองไม่เห็น
อ่าก็จะต้องแบบว่านิดนึงก็ต้อง ขอท่านนิดนึงมีการแจ้งบอกกล่าวการเข้าสู่สถานที่อย่างเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยก็แต่พอทำก็ถามว่ามันคือคือเนื่องจากเราแก้อะไรที่มันมองเห็นไปด้วยแล้วเวลาทำพวกนี้มันก็กลายเป็นสบายใจขึ้นเวลามีอะไรไม่ดีหรือมีอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีคนแบบ คอยดูแลอยู่
เออนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะพี่
อา
อืม
วันที่ดูใน TikTok ทางบอกอุ้ยหมอริทหล่อจังเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีนะคะนอกจากคลินิกจะปังแล้วนะคะเขามีเจ็ดสาขาแล้วนะ
โอ้โฮ
โหล่าสุดนะคะหมอริทเนี่ยเตรียมมุ่งมั่นค่ะคว้าปริญญาเอกค่ะเตรียมเป็นว่าที่ดร.ริทแล้วซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีแล้วก็อีกหนึ่งบทบาทนะคะที่ต้องบอกว่าหมอริทเนี่ยคือปังจริงๆค่ะขอเวลาอีกสองปีค่ะเตรียมเรียกว่าดร.ริทกันได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ จ้ะ
จริงๆยังอีกไกลวันนั้นเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นไวรัลก็คือ
ใช่ไงงานแถลงข่าวพูดเองเลยไง
เออคือ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นไวรัลตอนนี้คือทุกคนแซวกันหมดเลยสรุปว่ายังเป็นว่าที่อยู่นะครับทุกคนวันนั้นก็ย้ำคำว่าว่าที่เนาะเออซึ่งเดี๋ยวน่าจะประมาณสองปีก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นก็จะกลายเป็น เป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์เรืองฤทธิ์ศิริพานิช
เอาล่ะเคลียร์ข้อข้องใจเออ
รอยินดีเลยกับว่าที่ผู้
เลยอ่ะ
ค่ะ
ช่วยศาสตราจารย์ดรเรืองฤทธิ์สิริวานิช
นี
นี่
นะคะใหญ่มาก
่ ยาวมากสุดยอดมาก
ขึ้นซีจีชื่อไม่ครบนี่แย่เลยนะ
ไม่ได้ยาว
<laughs>
ชื่อเขายาวตำแหน่งเขา
มากเลย
จริงนะคะ
เยอะนะ